ค่ะก็สวัสดีคุณครูนักเรียนทั้งต้นทางแล้วก็ปลายทางนะคะวันนี้พบกันตอนเช้าๆเด็กๆก็ยังสดชื่นแจ่มใสอยู่นะคะก็ช่วงนี้ก็เราก็เริ่มเข้าฤดูหนาวแล้วถูกไหมเอ่ยอากาศเริ่มเย็นถ้านักเรียน จะมองดูว่าเอ๊ะอากาศเริ่มเย็นภาคเหนือค่ะหรือเวลานักเรียนฟังพยากรณ์อากาศตอนนี้ภาคเหนืออากาศเย็นมีน้ำค้างแข็งถูกไหมคะ มีไหมดูหรือยัง ดูแล้วนะ ภาคเหนืออากาศเย็นภาคกลางน้ำยังทำไมอยู่ ยังท่วมอยู่อากาศก็เริ่มเย็นภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศ ก็เย็นส่วนภาคใต้เกิดอะไรขึ้น ตั้งแต่ใต้ประจวบลงไปเกิดอะไรขึ้น ร้อนเหรอคะ ร้อนด้วยเป็นอะไร ฝนตกหนักมากเลยทีนี้ เรื่องนั้นเป็นเรื่องของลมฟ้าอากาศที่เราก็จะมีส่วนพูดคุยกันในวันนี้แต่ว่าวันนี้อยากให้เด็กๆเนี่ยได้มีส่วนร่วมนิดหนึ่งขออาสาสมัครผู้ชาย5คน อาสาสมัครผู้ชาย5คน เข้าแถวตรงนี้เลยค่ะ5คนไม่ยากเลยตรง5คน ตรงนี้ค่ะ1 2 3 4 5เอาเชิญ เอาละ หันหน้าเอาหันหน้าไปทางข้างหน้าก่อนหันเลี้ยงแถวค่ะยาวไปข้างหน้า ต่อไปข้างหน้าค่ะลูก อ้าวแบบนี้นะ ผู้หญิงค่ะผู้หญิง5ผู้หญิง5ตรงนั้นเลยเริ่มตรงนั้น5คน1 2 3 4 5เอาออกมาตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไรหันหน้าไป ยืน ไม่ได้ยากให้มามีส่วนร่วมเล็กน้อยเพราะว่าเรารู้จักแผนที่ไปบ้างแล้วใช่ไหม รู้จักบ้างแล้วทีนี้วันนี้ลองดูซิว่าเพื่อนๆเราหรือจังหวัดที่คุณครูเอ่ยถึงเนี่ยอยู่ตรงไหน เดี๋ยวจะมีคนมากระซิบคุณครูว่าอยากทราบว่าจังหวัดนั้นอยู่ตรงไหนแต่เราจะให้เพื่อนผู้ชายและผู้หญิงเนี่ยเป็นคนชี้คุณครูก็จะให้ ไม้ชี้คนละหนึ่ง นะ ทั้งหมดกับหลังหัน ผู้หญิงชิดไปทางด้านนู้นหน่อยหนึ่ง เข้าแถวเอาไว้นะเธอไปอีกค่ะเธอไปอีกเอาละเราจะเริ่มลองกันดูทีละหนึ่งคู่คุณครูมีแผนที่ให้ และคุณครูก็จะบอกว่าจังหวัดอะไร ผู้ชายกับผู้หญิงผู้ชายกับผู้หญิงก็จะมาทำไมมาชี้พร้อมๆกันดีไหมดีนะ อ่ะ จังหวัดอะไรดี นักเรียนรู้จักจังหวัดอะไรบ้าง พระนครศรีอยุธยาเหรอ มันเล็กไปไหม เอาง่ายๆก่อนเอาง่ายๆก่อน เอาจังหวัดทางภาคเหนือก่อนไหม เราชอบจังหวัดอะไรคะภาคเหนือ โอ้ถ้าภาคเหนือต้องเชียงใหม่อ้าวเชียงใหม่ ถูกไหมคะ โอ้โหไขว้กันเลยไขว้กันเลยกลมเกลียวกันดีเหลือเกินอ้าวเชียงใหม่ปรบมือให้ครูที่หนึ่งก่อน เอาละไปต่อท้ายไปต่อท้ายเดี๋ยวนะใจเย็นไปเหนือแล้วอีกจังหวัดหนึ่งภาคเหนือที่เราอยากไป คุณครูไม่อยากไปเชียงรายหนาวมาก ฮะ อ่ะจังหวัดที่ครูอยากไปมากที่สุดจังหวัดน่าน ใครชี้ก่อน ผู้ชายผู้ชายผู้ชายได้สองผู้หญิงได้หนึ่งเอาความไวนะเอาความไวอ้าวส่งเครื่องมือให้เพื่อน เอาถอยหลังนิดนึงดูไกลๆพร้อมๆกันทีนี้ไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือบ้างภาคตะวันออกเฉียงเหนือน่าจะอยู่ทางไหนคะ จากแผนที่ทางไหน ข้างบนนี้หรือข้างฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะฝั่งนี้ภาคนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ไปจังหวัด ฮะ เพื่อนบอกว่าไปศรีสะเกษอ้าวศรีสะเกษ พร้อมกันไหม พร้อมศรีสะเกษนะอ้าวเก่งมาก เอาละผู้หญิงยังแพ้อยู่หนึ่งนะเอาต่อไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังอีกหนึ่งจังหวัดยังอีกหนึ่งจังหวัด จังหวัดเลยนะ กาฬสินธุ์ที่กาฬสินธุ์มีอะไรถึงอยากไป มีกรุงเทพ มีอะไรคะ กาฬสินธุ์มีไดโนเสาร์ มีไดโนเสาร์ตัวเป็นๆเลยเหรอ ไม่เป็นตัวไม่เป็นมีร่องรอยมีรอยใช่ไหม จังหวัดกาฬสินธุ์ไม่ไป เพราะครูไม่ได้ไป บอกว่าจะไปแล้วไม่ได้ไป เอาจังหวัดยโสธร ผู้หญิงชี้ไม่ได้ชี้ก่อนผู้หญิงชี้อย่างเดียวผู้ชายไม่ได้ชี้เสมอกันหรือยัง เสมอกันแล้ว เป็นอะไรนพดล มองไม่เห็นทำไมมองไม่เห็น สายตาสั้นเหรอ เห็นหรือยังไหนยโสธรไหน เอาอะไรชี้ล่ะ อ๋ออยู่นั่นเจอแล้วนะเจอแล้วนะเห็นหรือยังเห็นแล้วเอากลับไปคู่ต่อไป ดูหน่อยไปไหนครับไปไหน ไปแบบจังหวัดที่อยู่ใกล้ๆบ้านเราบ้างไหม จังหวัดอะไรที่อยู่ใกล้บ้านเรา โอ้โหภูเก็ตภูเก็ตอยู่ไหน หาจังหวัดอะไรเพื่อนๆที่เพิ่งมาเยี่ยมเราเมื่อไม่นานเนี้ยเขามาจากจังหวัดอะไรคะ มาจากระนองเอา1 2 3ระนอง ใครชี้ก่อน ไหนระนองอยู่ไหนอะ ลงมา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 นั่นนั่น แต่สีเหลืองผู้หญิงชี้ก่อนถูกไหม อันนี้นี่นี่ระนองนี่สีชมพูชมพูนี่ที่เพื่อนๆเข้ามาเยี่ยมพวกเราเอาละ ตกลงใครชนะ อ้าวปรบมือให้ผู้หญิงหน่อย ทีนี้นักเรียนลองดูจากแผนที่ดูจากแผนที่อันนี้มันเป็นแผนที่แสดงจังหวัดแบบนี้เขาเรียกแผนที่อะไรคะ แผนที่ระหว่างกายภาพกับรัฐกิจ แผนที่รัฐกิจใช่ไหมอย่างนี้แผนที่รัฐกิจนะจะแบ่งเป็นจังหวัดจังหวัดทีนี้ที่เล็กๆที่คุณครูไม่ได้ชี้ภาคกลางเนี่ยเพราะว่ามันหนาแน่นมากมันเล็กๆมันเล็กๆแล้วก็ที่มีน้ำท่วมเยอะๆคือภาคกลางตรงเนี้ย เขาก็ขยายออกมาเป็นตรงนี้ให้มันใหญ่ๆเวลาเราจะชี้เราก็ดูตรงนี้แล้วก็มาดูตรงนี้อีกทีนึง ทีนี้อ้าวปรบมือให้เพื่อนๆของเราก่อนให้กลับไปนั่งที่ให้เรียบร้อยนะเอาละ ทีนี้อยากทราบชื่ออยากทราบคุณครูอยากทราบชื่อบ้านของนักเรียนที่ตั้งถิ่นฐานเนี่ย ยกตัวอย่างเช่น บ้านครูเนี่ย แต่เดิมครั้งแรกเนี่ยบ้านคุณครูเขาเรียกบ้านหนองพรานพุกเพราะบริเวณนั้นมันเป็นหนองน้ำมันเป็นที่ลุ่มเวลาน้ำท่วมนะบริเวณนั้นก็จะท่วมก่อนใครๆเขาก็เรียกหนองพันพุกทีนี้เผอิญหมู่บ้านนั้นมันก็แบ่งออกเป็นสองซีกคุณครูก็อยู่คุณครูก็ไปปลูกบ้านอีกซีกหนึ่งที่ติดชายเขา บริเวณนั้นมันก็จะสูงขึ้นไปนิดหนึ่งน้ำท่วมไม่ถึงมันมีภูเขาอยู่ตรงนั้นเขาเรียกเขาเสวยราชบ้านคุณครูก็เลยไปอยู่บ้านเขาเสวยราชน้ำก็เลยไม่ท่วม มันก็มีอยู่สองชื่อ แถบบ้านครูนะบริเวณหนึ่งก็เรียกว่าหนองพันพุก มันจะต่ำหน่อยนึงแล้วบ้านคุณครูก็จะขึ้นไปนิดนึงเขาเรียกบ้านเขาเสวยราชมันก็สูงคุณครูก็รออยู่น้ำจะท่วมไหมเพราะบ้านครูอยู่ติดชายเขาแต่ก็กลัวว่าเขาจะถมดินให้โดยไม่ตั้งใจคือดินมันอาจจะร่วงลงมาถมบ้านทับบ้านครูก็ได้นะแบบนี้ เด็กๆบ้านของเด็กๆเนี่ย ชื่อบ้านอะไรหรือหมู่บ้านอะไร บ้านคุณครูอยู่เขาเสวยราชแหละฟังแล้วโอ้โหอยู่บนเขาแน่สูง บ้านนักเรียนอยู่ไหน เดี๋ยวนะใจเย็นๆใจเย็นๆเอาลองฟังดูลองฟังดูฟังเสียงดูบ้าง สลับกันไปนะ สิริชัยแล้วก็ให้ผมเปีย จะได้ไม่ติดขัดบ้านเราชื่อบ้านอะไรคะ เป็นบ้านหรือเป็นหมู่บ้านชื่ออะไรครับหนูอยู่ไหน อยู่แถวไหนบอกครูสิ
คันคลองครับ
คันคลอง
ปองไฟ
เขาอยู่คันคลอง ถ้าเกิดน้ำมาในท่วมเขาก่อนเลยนะเขาอยู่ในคันคลองถูกไหม คันคลองเขาบอกเขาอยู่คันคลอง เขาได้คันคลองอ่ะเพื่อนลองฟังก่อนลองฟังก่อนเดาเอา บ้านอยู่ไหน
ช่องเขาด่างครับ
ช่องเขาด่างเอาระหว่างสองคนบ้านอยู่คันคลองอีกคนหนึ่งอยู่ช่องเขาด่าง ฝนตกลงมาน้ำท่วมท่วมบ้านใครก่อน ฮะ ท่วมคันคลองก่อนถูกไหม ระหว่างคันคลองกับช่องเขาด่างเนี่ยอันไหนมันสูงกว่ากัน ช่องเขาด่างอยู่สูงคันคลองอยู่ทำไมตามถูกเปล่าเอาไว้ระบายน้ำเอาไว้ให้น้ำไหลแสดงว่ามันต้องเป็นที่ต่ำฝนตกมาจากช่องเขาด่างไหลลงปูดมาบ้าน สิริชัยมาลงคันคลองใช่ไหม เข้าใจไหมเอ่ยแบบนี้นะอ้าวคู่ที่สองบ้านอยู่ไหน
ค่ายพระรามหกครับ
ค่ายพระรามหก อยู่ในค่ายซะด้วย ค่ายตำรวจหรือทหาร
ตำรวจครับ
บริเวณนั้นมันมีอะไรค่ายพระรามหกคือลักษณะแถบนั้นนะเป็นอะไรเป็นเขาหรือเป็นทะเล
เป็นทะเลครับ
เป็นทะเลเอาเพื่อนอยู่ไหนคะเอาไหมเพื่อน เพื่อนอยู่ไหน โอ้โหยกสูงมากเลยอะอยู่ไหนคะ ตายแล้วบ้านตัวเองไม่รู้เขาบ้านอยู่แถวไหนจ๊ะ แถวไหน อยู่บนภูเขาอยู่บนทะเลหรืออยู่กลางทะเลหรืออยู่ในน้ำ หรืออยู่บนยอดไม้บ้านอยู่ไหน
อยู่กลางทะเลครับ
บ้านอยู่กลางทะเลอยู่ริมทะเลเหรอ บ้านอยู่ไหนไหนบอกชื่อหมู่บ้านครูหน่อย ครูหน่อยฟังอยู่บอกครูหน่อยซิว่าหมู่บ้านชื่ออะไร ไหนใครรู้จักเพื่อนคนนี้บ้างชื่ออะไรคะ บ้านเขาอยู่ไหนคะ อยู่ตลาดหัวหินไหมคะ อยู่ไหนลูก อยู่หลังเขาเหมือนครูเปล่า อยู่ไหนล่ะ อยู่ทางทิศไหนออกจากโรงเรียนไปทางเหนือทางใต้หรือไปทางเหนือ
ทางเหนือ
ไปทางเหนือเพชรบุรีเหรอคะ เพชรบุรีแถวแถวบ้านน่ะมีทะเลไหม
มีครับ
มี อยู่ไหนอะบางกวาย เหรอคะ ใช่ไหม ใครเป็นญาติช่วยบอกด้วยว่าบ้านเขาอยู่ไหนใครเป็นเพื่อน ตกลงรอบๆบ้านมีอะไร รอบๆบ้านแถวๆนั้นมีชายหาดไหม มีไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีเดินไปมีทะเลไหมมองเห็นไหม
ไม่มองเห็น
และที่บ้านมองเห็นภูเขาไหม แสดงว่าบ้านอยู่ติดเขาไม่มองเห็นทะเลอยู่ติดเขาเอาละวันนี้กลับไปสำรวจกลับไปถามคุณพ่อคุณแม่ว่าบ้านเราเนี่ยเขาชื่อหมู่บ้านอะไรแต่ฟังแล้วเนี่ย ด้านนี้อยู่ชิดเขาด้านนี้อยู่ชิดอะไร ทะเลตกลงของใครอยู่สูงของใครอยู่ต่ำติดทะเลติดทะเลเป็นที่ราบทะเลใช่ไหมทะเลอยู่ต่ำภูเขาอยู่สูงนะลองไปถามว่าบ้านตัวเองชื่อบ้านอะไรอ้าวต่อไป
อยู่บางควายครับบางควาย
อยู่บางกวายบางกวายเนี่ยมีอะไรขาย มีปลาเค็ม
มี มีครับ
กะปิ
มีครับ
น้ำปลา มีทะเลไหม
ไม่มีครับ
เอาบางกวายไม่มีทะเลเหรอ
อ๋อมีครับ
อ๋อมีเคยไปเล่นน้ำทะเลแถวบางกวายไหม
เคยครับ
เคยเอาคนฝั่งนู้นอยู่ไหน อยู่ไหนคะ
ห้วยสไตล์ครับ
คะ
อยู่ห้วยสไตล์ครับ
ห้วยสายใต้ห้วยสายใต้ ห้วยสายใต้ ห้วยสายใต้นี่เป็นน้ำไหม ชื่อนี่คำว่าห้วยเนี่ยเป็นน้ำไหมเป็นลำเป็นเหมือนคล้ายๆลำคลองเล็กๆแต่มันเกิดตามธรรมชาติแล้วก็น้ำจะมีขังอยู่ในนั้นมันก็จะไหลไปเรื่อยเหมือนห้วยสามพันนามที่เป็นชื่อของอะไรนะของตลาดน้ำอ่ะมันเป็นลำห้วยแล้วมันก็ไหลไปอยู่ห้วยอยู่ห้วยนะห้วยสายใต้ของเราเมื่อกี้อยู่ไหนนะบางกวายน้ำเหมือนกันไหม ระหว่างห้วยสายใต้ห้วยกับชายทะเลน้ำเหมือนกันไหม มันเป็นน้ำเหมือนกันแต่มันเหมือนไหมคะลักษณะภูมิประเทศมันเหมือนกันไหม ไม่เหมือนลำห้วยน่ะมันจะอยู่ในเหมือน ในที่สูงสูงแล้วก็มีแหล่งน้ำไหลไปคล้ายๆคลองส่วนทะเลมันก็กว้างใหญ่ถูกไหมคะมันเป็นแหล่งน้ำเหมือนกันอีกคู่หนึ่งอีกคู่หนึ่ง บ้านอยู่ไหน
อยู่ใกล้ทะเลครับ
อยู่ใกล้ทะเล อีกคนหนึ่งนพดล นพดลบ้านอยู่ไหน
ตลาดชัดชัยครับ
ตลาดฉัตรชัยตลาดฉัตรชัยนี่ถือว่าอยู่ใกล้เขาหรือใกล้ทะเล ฮะใกล้เขาหรือใกล้ทะเล
ใกล้เขาครับ
ตลาดฉัตรชัยใกล้เขาหรือใกล้ทะเล
ทะเล
ฮะ
ทะเลครับ
ทะเลตกลงทะเลหมดเลยเหมือนกันเอาละ วันนี้ฝากเด็กๆนะคะกลับไปลองไปถามผู้ปกครองว่าบ้านของเราเนี่ยเดิมๆเนี่ยแถวเนี้ยเขาเรียกอะไร นะ บางบ้านก็เรียกหัวดอนแถบหัวหินเนี่ยนะมีหัวดอนก็เป็นที่สูงหน่อย ไอ้ดอนดอนทั้งหลายเนี่ยใครรู้จักบ้างดอนดอนทั้งหลาย ที่สูงเนี่ยดอนถ้าห้วยเนี่ยคำว่าห้วยเนี่ยอาจจะอยู่ในที่หลังเขานิดนึงไม่ได้อยู่ในเมืองแล้วก็มีลำน้ำเล็กๆแบบนั้นนะเขาเรียกห้วยส่วนใครขึ้นต้นด้วยห้วยบ้างบ้านของใครขึ้นต้นด้วยห้วยบ้าง เคยได้ยินไหม มีห้วยไซใต้ห้วยมงคล อะไรอีกอะรู้จักสองห้วย อะไรอีก แถวบ้านครูมีห้วยใหญ่ห้วยน้อยน่ะมันเป็นลำน้ำเล็กๆนะอ้าวทีนี้มีอะไรอีก ห้วยยางห้วยยางอันนี้เป็นที่ต่ำๆห้วยไซเหนือห้วยไซใต้อันนี้มีแหล่งน้ำด้วยเอาลองดู ทีนี้ถ้าเป็นทะเลมันก็จะเป็นอย่างนี้ อันนั้นเรียนลองดูนะที่ครูพูดมาเนี่ยกำลังจะบอกว่าบ้านชื่อบ้านของนักเรียนเนี่ยมันแสดงที่ตั้งอาณาเขตมันแสดงลักษณะภูมิประเทศ นะสีฟ้าเนี่ยเป็นอะไรเป็นน้ำนักเรียนลองดูนะส่วนใหญ่นักเรียนดูนะจากแผนที่ที่เราดูมาถ้าเป็นแผนที่กายภาพมันจะมีสีเขียวสีส้มอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ บ้านคุณครูลองบอกสิบ้านคุณครูอยู่เขาเสวยราชนะบ้านครูน่าจะอยู่ในแถบสีอะไร สีอะไร ฮะ บ้านครูสีอะไร ฮะ น่าจะอยู่แถบนี้โอ้ปีนเขาไม่ไหวหรอกปีนนิดเดียว ปีนนิดเดียวอยู่แถบนี้อยู่แถบนี้คุณครูไม่ได้ไปอยู่บนเขาซะหน่อยเขาไม่ให้อยู่บนเขามันผิดกฎหมายคุณครูอยู่ข้างๆชายเขาแถบนี้นะ อันนี้เขาเรียกว่าที่ดอน แต่ที่ข้างบนขึ้นไปสูงๆนะพื้นที่สูงๆเด็กๆเห็นไหมเนี่ย พื้นที่มันสูงขึ้นไปตรงนี้เป็นภูเขาเป็นต้นกำเนิดของน้ำเนี่ยเขาเรียกพื้นที่ภูเขาใช่ไหมคะ ใช่ไหมไหนใครไปอยู่บนพื้นที่ภูเขาบ้าง ส่วนใหญ่ไม่มีแต่เราจะไปอยู่ตามซอกๆริมน้ำที่มันเตี้ยๆเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเราจะไปอยู่ตามนี้ตามลุ่มๆข้างๆอันสีฟ้าเนี่ย นะทีนี้ข้างบนสีส้มแบบนี้เขาเรียกภูเขาเป็นพื้นที่ภูเขาแถบนี้เขาเรียกที่ดอนมันสูงขึ้นมาหน่อยลงมาตรงนี้เขาเรียกที่ราบ ที่ราบ ส่วนใหญ่เราก็จะอยู่แถบที่ราบ เคยได้ยินไหมที่ราบ เคยได้ยินที่ราบจะอยู่แถบนี้หรือเราอาจจะอยู่ที่ราบลุ่มริมฝั่งแม่น้ำระหว่างที่พื้นที่ลุ่มกับพื้นที่ภูเขาอะไรสูงสุด ภูเขาแต่ส่วนใหญ่ผู้คนก็จะมาอยู่แถบนี้บริเวณใกล้น้ำเพราะมันทำไมคะ พื้นดินมันมีความอุดมสมบูรณ์ในน้ำมีปลาในนามีข้าวประมาณนั้นเลยผู้คนจะมาอยู่แถบนี้เยอะทีนี้เรายังดูสีฟ้านี่เป็นอะไรน้ำนะอันนี้คล้ายๆกับทางเดินของน้ำจากภาคเหนือแล้วลงมาท่วมภาคกลาง นะก็ภาคเหนือสูงใช่ไหมน้ำก็ไหลลงมาท่วมภาคกลางแถบนี้ประมาณนั้นเลยอันนี้คือลักษณะภูมิประเทศเพราะนั้นที่บ้านของนักเรียนเนี่ยเป็นที่ราบหรือเป็นที่สูง บ้านใครน้ำไม่ท่วมเลยไม่เคยท่วม ไหนบ้านใครอยู่หลังเขา บ้านใครเอามือลงบ้านใครเห็นลำห้วยลำคลองหนองน้ำ แถบบ้านมีลำห้วยลำคลองหนองน้ำยกมือ แสดงว่านักเรียนก็อยู่ในที่ราบราบหรือที่ราบรุ่มถูกไหม บ้านใครมองเห็นวิวทิวทัศน์เพื่อนไกลๆเลย อยู่บนดอย อยู่ดอนอยู่ดอยมีไหม ครูอยู่เขาไปเลยเขาเสวยราชสูงมาก บ้านใครอยู่ติดทะเล บ้านใครอยู่ติดทะเล เยอะมากอันนี้เป็นลักษณะของพื้นที่นะลักษณะภูมิประเทศแต่ละที่ที่มันไม่เหมือนกัน เอาใหม่เอาใหม่นักเรียนดูอันนี้ ดูแผนที่เคยดูหลายรอบแล้ว แผนที่เมื่อหลังจากดูเมื่อกี้ไปแล้วข้างบนนี้ทำไมเลย เป็นพื้นที่ทำไมมากสูงมากเป็นภูเขาถูกไหมคะตรงนี้สูงไม่มากมันยังเป็นเหลืองเหลืองอยู่ส่วนตรงนี้เป็นสีเขียวแสดงว่าตรงนี้มันก็ทำไมคะมันต่ำมากและตรงนี้อุดมสมบูรณ์ข้างบนก็อุดมสมบูรณ์แต่อุดมสมบูรณ์คนละแบบแต่ตรงนี้เวลาน้ำเนี่ยมันจะไหลลงมานี่น้ำถึงท่วมอยู่ตรงนี้นะคะอันนี้คือลักษณะภูมิประเทศทีนี้ในจังหวัดของนักเรียน ลักษณะภูมิประเทศเป็นแบบไหนนักเรียนรู้จักจังหวัดของตัวเองไหม อ้าวรู้จักปลายทางรู้น่าจะรู้จักไหม ปลายทางก็น่าจะรู้จักจังหวัดของตัวเองถูกไหม ต้องรู้จักนะทีนี้ลองไปดูในภาพที่ครูเอามาให้ดูนิดหนึ่งว่าไอ้ที่พูดว่าชายทะเลภูเขาเนี่ยมันลักษณะเป็นแบบไหนเดี๋ยวไปดูกันเอาไปดูในสไลด์นิดนึง ดูนะ เราจะมาดูจังหวัดของเราใครอยู่จังหวัดไหนก็อยู่